สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ วันนี้เรามีแขกมาพักที่กระต๊อบเราอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ <laughs> เป็นคนคุ้นเคยกันนะคะ ที่นี่ที่มาที่นี่เกือบทุกวันเนาะอยู่กับลุงพลทุกวันนะคะ ขอคลิปหน่อยนะคะ
ได้ได้ได้ครับผมด้วยความยินดีครับ
<laughs> วันนี้ก็จะมี
ไม่อาบน้ำครับผม
เราจะมีรปภอีกท่านหนึ่งมา
ครับผม
มาช่วยนอนเฝ้ารีสอร์ทเราเนาะ <laughs> ค่ะ
ครับผมด้วยความยินดีครับ ขอบคุณพี่พอลลี่นะครับผมที่ได้เมตตานะครับให้กับไทยบ้านนอกนะครับผม
ค่ะ อ่าคือเหตุมันเป็นอย่างนี้นะคะ คือว่าอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จะซ่อมรถให้รถคันนี้นะคะ เห็นไหมเนาะเปิดเปิดแฟลชยังไงวะ
ครับผม
รถคันนี้นะคะ จะให้พี่ตั้มซ่อมให้อ่าพี่อ่าไทยบ้านนอกเนาะแล้วทีนี้พี่ไทยบ้านนอกนะไม่มีไม่มีที่พักก็เลยจะให้มานอนที่กระต๊อบเราก่อนนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะก็เลยเอ่อคือว่าห้องนี้ก็ห้องพี่หนูนาเก่าเนาะแล้วตอนไหนสร้างให้บ้านให้อ่าในโพธิก็อ่าเขาก็มานอนที่นี่แล้วก็
ครับผม
ทีนี้ก็จะซ่อมรถให้อ่าพี่ไทยบ้านนอกก็จะให้พี่ไทยบ้านนอกพักที่นี่มันจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะคะ
อ๋อครับผมอยู่ข้างหลังเนาะโอ้ขอบคุณ
ค่ะ แล้วมีที่นอนมีผ้าห่มอะไรไหมอ่ะ
ก็อันผมมีผ้าอยู่ในข้างในกระเป๋านี่ครับ
อืม
แต่ว่าไม่ยากนะครับผมเพราะว่าผมจะไปไปไลฟ์สดไปอะไรสักพักเผลออาจจะได้นอนนิดนึง
อ๋อจ้ะ เดี๋ยวไอ้
ประมาณนั้น
พี่ไทยบ้านนอกไปยืมอ่ะไม้กวาดกับอ่าไอ้นายโพธินะมากวาดไอ้ก่อนจ้าเพราะว่ามัน
ครับผมครับผม ได้ได้ได้ครับได้ แล้วก็มื้ออื่นก็จะเก็บรายละเอียดให้เพื่อนเก็บใน
จะ
เก็บเมี่ยนอันนี้แหละบริเวณด้านหน้านี่แหละจะช่วยในพื้นที่เพื่อนเก็บของนะ
<laughs> ค่ะเพราะว่าเขาก็เพิ่งเอ่อย้ายบ้านอะไรนะมันก็ฉุกละหุกเนาะเดี๋ยวพี่ไทยบ้านนอกก็ทำความสะอาดเอาเองเนาะนี้มัน
แมน ครับ ได้ได้ได้ครับผม
นอนได้อยู่เนาะ
โอ้ยสุดยอดครับผมเยี่ยมแล้วแต่เก่าก็นอนเต้นเนาะนอนเต้นอยู่พูนเงายาง
<laughs> ค่ะ ค่ะแต่ก่อนก็กางเต็นท์นอนกับอ่า
อืมนอนเต้นนอนเงายางก็สุดยอดแล้วในนอนเต้นอยู่เงายางกันแล้วมานอนแบบนี้ก็เออเป็นบรรยากาศที่โอ้ยได้การครับผม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เขาก็ถือว่าโอเคละอากาศเย็นดี
ค่ะพี่ไทยบ้านนอกเป็นคนมีน้ำใจนะคะ
แล้วก็ช่วง นี้ก็ ฝนก็บ่ค่อยได้ตกปานใดเนาะก็
ค่ะฝนไม่ตก
โอเคอยู่
แต่ถ้าฝนตกก็โอเคอยู่นะคะเอ่อ
ครับผม
มันก็ไม่รั่วเพราะว่าเอ่อพี่ตามเขาเอาผ้ายาง
อ๋อ
มุงข้างบนแล้ว
ครับผมสุดยอดเลยเยี่ยมนะครับผมในนามของไทยบ้านนอกนะครับขอกราบขอบคุณทางพี่ตั้มกับทางพี่พอลลี่นะครับผมที่ให้ความเมตตานะครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะค่ะ แล้วก็อย่าลืมผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะเพราะพอลลี่น่ะไม่ได้อะไรเป็นแค่สะพานบุญค่ะพี่
ครับผมก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย ครับผม
เป็นแค่สะพานบุญให้พี่เฉยๆค่ะหนูน่ะ
ครับ
ก็เอ่อเอ่อล้วนแล้วเอ่อทุกอย่างอ่ะล้วนแล้วแต่มันมาจากความดีของพี่พี่ที่พี่ได้ทำนั่นแหละเอ่อมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหนูหรือว่าพี่ตั้มหรอกอ่าท่านผู้ใหญ่ใจดีเขาเล็งเห็นความดีของพี่นั่นแหละ คือเอ่อเอ่อข้อข้อสำคัญนะก็คือความดีของพี่ที่พี่ทำนั่นแหละ มันส่งผลให้พี่ได้รับตรงนี้นะคะเอ่อไม่ต้องขอบคุณหนูก็ได้น่าอย่าไหว้ดิ <laughs> ไหว้บ่อย
ดีใจครับดีใจ คือในความรู้สึกของเราคือเรา
หนูจะอายุสั้น
เราก็ ทำ หน้าที่ของเราไปเนาะสิ่งไหนที่เราทำได้เราก็ทำไปเลยนะสิ่งไหนที่มันดีถูกต้องแล้วก็ไม่
ค่ะ ค่ะ
ไปกระทบคนอื่นนะในความคิดของผมผมก็เฮ็ดไปเลยนะ
ค่ะ แต่สิ่งที่พี่ทำนะมันมีประโยชน์มากนะคะเอ่อบางคนอาจจะทำไม่ได้ขนาดพี่เนาะพี่ เอารถพี่มาเอาขยะที่บ้านลุงพลไปทิ้งที่สกลนครนะพี่นะใช่ไหม มันมันแบบไม่ค่อยมีใครทำอ่ะ คือตรงนี้คือมันเราเราไม่มีเอ่อแหล่งทำลายขยะเนาะมันต้องมันต้องได้เอาไปที่อื่นอย่างเงี้ย
ครับผมก็เอาไปเข้าในศูนย์คัดแยกของ ที่ถูกหลักสุขอนามัยของทางสำนักงานเขานะเขาก็จะมีศูนย์คัดแยกขยะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมซึ่งไม่ให้กระทบกับสภาพแวดล้อมเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็เฮ็ดให้ถูกต้องซะนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในความคิดเห็นของผมเนาะมันก็ถ้าเราวันนี้ในโซนนี้ก็บ่มีที่ที่จะจัดเก็บเนาะ
ใช่ค่ะ
ในทางที่ถูกต้องก็บ่เป็นหยัง
คือทางเทศบาลเขาก็ให้เราช่วยเหลือตัวเอง
ครับผมอันนี้เราก็เข้าใจในเบื้องต้นเนาะพี่เนาะเราก็พยายามช่วยให้ถึงที่สุดนะครับผมอันใดเราทำได้เราก็ทำไปเลยอย่างที่ผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีการแบบว่าปลูกต้นมงต้นไม้พี่เขาแบบโอ้ ดีค่ะคือแบบว่าหนูหนูอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทแต่ว่าหนูก็มองอยู่ห่างๆว่าพี่เขาทำดีมาตลอดนะคะเออหนูคือหนูอ่ะเห็นตั้งแต่พี่เขามาแรกๆเลย
ครับผม
มาก็กางเต็นท์นอนกับอ่า อะไรนะจักรีด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
ครับหลายคนก็มีทั้งแมงกะบี้ทั้งนะครับทั้งหลายคน
อืมหลายคนตอนนั้นช่วงนั้น แมงกะบี้ทั้งอะไรมา
ทั้ง
คือเขาจะแตกต่างกับอ่ะน้องๆเขาหลายคนเนาะเพราะว่าแต่เขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะเขาน่ะมีความนอบน้อมมาเหมือนกับว่า เขาให้เกียรติหนูอ่ะคือคือเขาให้เกียรติไอ้แอดพอลลี่เนาะคือไอ้สำหรับไอ้วัยรุ่นบางคนอ่ะเราก็ไม่ได้ว่าเราเราไม่ได้ว่าว่าอยากจะให้ใครให้ให้เกียรติเรานะแต่ว่าพูดถึงนะเราไม่ต้องไปบอกเขาเขานี่ไหว้ตลอดเห็นนี่โอ้มีแบบว่าเหมือนกับว่า เออเห็นเราเนี่ยเหมือนทักทายแบบเหมือนให้เกียรติเราตลอดอะ บางทีหนูก็บอกว่าไม่ต้องไหว้หนูหนูก็เพิ่งเกิดเนาะอายุก็ยังน้อยอยู่อะไรเงี้ยแต่พี่เขาก็ยังไหว้อยู่ตลอดนะคะ เป็นคนที่ถือว่ามีอ่าจิตใจดีมากนะคะเหมาะสมกับเอ่อรางวัลนี้นะคะเหมาะสมกับการช่วยเหลือครั้งนี้ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ค่ะว่าอีกแล้ว
ดีใจครับดีใจจักสิว่าอะไรอืม
<laughs> ดีใจด้วยค่ะดีใจด้วย
คือเราก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเนาะไม่เคยคิดเคยฝันนะครับ
ค่ะ
เราก็เฮ็ดไปในสิ่งที่เราได้ทำได้ก็ทำไปเลยนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างก็คือ เอ่อเราก็ไม่ทราบเนาะว่ามี ท่านผู้ใหญ่ใจดีหรือ เอฟ ซี ท่านใดที่เบิ่งเราอยู่นะ
ค่ะ
เราก็ทำทำตามที่เห็นนะครับผมบางอย่างก็ทำออกมาจากใจเขาก็ทำไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำอะไร
ค่ะ
นะครับผมพอสนุกก็สนุกพอตลกก็ตลกพอ
ค่ะ
ซ้อยก็ซ้อยพอ อันนั้นนะครับ ก็คือเห็นแล้วพอทำก็ทำเลยนะ
ค่ะเราก็เป็นไปตามธรรมชาติเราอะเนาะ
ถ้าในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง แมนครับ ก็คือ
ค่ะ
โดยธรรมชาติแล้วก็ที่ดีงามแล้วก็ถูกต้องนะครับ ผม
ค่ะ
ก็หม่องนี้นะครับ ก็คือบ้านคุณลุงคุณป้าเนาะแล้วก็ทาง สวนยางของพี่พอลลี่เนาะก็เหมือนกับ
ค่ะ
บ้านของเราเหมือนสำนักงานของเราอะนะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะบ่ได้เฮ็ดอะไรที่มัน ที่เราทำเมื่ออาจจะเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งนะครับ ผม
ค่ะ
เราทำได้ก็ทำไป
แต่น้อยนะค่ะที่จะมีคนทำ
ครับก็ประมาณนั้นแหละ
นี่ก็คือเอ่อความดีของพี่เขานะคะคือ
ครับผม
เอ่อส่วนที่เขาเขาทำน่ะมันอาจจะดูดูไม่ยิ่งใหญ่นะคะแต่ก็ไม่ไม่ค่อยมีคนทำนะคะอย่างเอ่อจะเก็บขยะหรือว่าอย่างปลูกต้นมงต้นไม้อย่างนี้เนาะก็จะมีมีแต่เอ่อพี่ไทยบ้านนอกนะที่มาเอ่อทำมาเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ช่วยปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้นะคะ แล้วเอ่อท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะก็ทราบเรื่องมาว่าเอ่อรถรถพี่ไทยบ้านนอกอ่ะเสียบ่อยเอ่อ บางทีกลัวอาจจะ มาไม่ถึงหรือกลับบ้านอาจจะไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย เขาเขาเลยถามพี่ตั้มว่าพี่ตั้มมาซ่อมได้ไหมพี่ตั้มอ่ะพอดีพี่ตั้มเป็นช่างซ่อมรถพอดีแต่ก่อนก็เปิดอู่อู่ซ่อมรถนะแต่ว่ามันเจ๊งอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ลูกค้ามันลูกค้ามันใช่
ช่วงโควิด ครับผม
มันสเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ
สภาวะปัจจุบันเนาะมันปรับเปลี่ยนไปนะครับ
สภาวะเศรษฐกิจอืมเราก็เลยหันมาทำอย่างอื่นแต่ว่าฝีมือเขาโอเคเลยเขาผ่านเอ่อเขาเรียกอะไรอะ
ครับผม
ผ่านมีใบประกาศผ่านเอ่อ
อ๋อ
อะไรแรงงานอะไรอะไรไม่รู้เนี่ยหนูจำไม่ได้เออใบรับรองแล้วก็
ครับผม มีใบรับรองอะไร ครับผม
อ่าเรียนจบที่เทคนิคเอ่อสกลนครนะคะ
ครับผม
จจบปวสที่เทคนิคสกลนครเขาก็อ่าผ่านการฝึกงานผ่านการทำงานมาหลายปีอยู่เขาทำได้หมดค่ะไอเครื่องยนต์นี่ไม่ไม่ใช่ปัญหาเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดค่ะตรงไหนที่มันเสียมันพังก็เออโอเคจะซ่อมจะเช็คให้ทุกอย่างค่ะ
ครับผม
ค่ะนี่ก็คือเอ่อ ความประสงค์ของ ท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เอ่อไทยบ้านนอกด้วยนะคะ
ครับผมครับผมโอ้ดีใจครับขอบพระคุณ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ไปด้วยนะครับสาธุครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจติดตามคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ